สวัสดีค่ะชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะมาเจอกันแล้วนะคะสำหรับงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะ เกี่ยวกับงานเงินเนาะเป็นการทำนายนะคะเกี่ยวกับงานเงินนะคะของชาวลัคนามังกรราศีมังกรนะคะซึ่งเหมือนเดิมเลยส้มใช้หลักวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะใครทราบลัคนานะคะตามเวลาตกฟากนะคะตามเวลาที่มีการคำนวณตามเวลาตกฟากตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ใช้ลัคนาได้นะคะหรือใครอยากจะดูตามราศีก็ได้นะคะส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้แล้วนะคะว่าเกิดวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับบางคนอาจจะดูร่วมกันหรือว่าจะเลือกดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกับทุกคลิปที่ส้มเคยบอกมานะคะแล้วก็การทำนายครั้งนี้ทำนายให้กับชาวมังกรส่วนใหญ่ค่ะมันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งทั้งหมดนะคะบอกไว้ในทุกคลิปแล้ว นะคะ นะก็บอกทุกคลิปแล้วว่าคุณอย่าอินอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของคุณนะคะแต่เน้นนะคะให้นำวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ตัวคุณเองเนี่ยนำไปใช้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวส้มก็จะบอกแล้วก็มีเรื่องของโชคลาภด้วยว่าจะมาจากทางไหนได้บ้างเลขนำโชคต่างๆด้วยนะคะโอเคมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะนะคะถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวที่แม่นยำกว่าเดิมก็แอด Line ID เข้ามาสอบถามค่าครูมาจองคิวกับส้มก่อนได้นะคะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะโอเคค่ะ เริ่มจากงานเด่นก่อนก็แล้วกันนะคะงานเด่นสำหรับชาวมังกรนะคะจะเกี่ยวกับการสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะได้ไพ่2ไม้เท้านะคะขึ้นมาแล้วชาวมังกรจะค่อนข้างที่จะนึกไปถึงเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศด้วยและออนไลน์ด้วยนะคะคุณอยากจะทำมันนะ คุณอยากจะทำมันมองถึงเรื่องธุรกิจต่างๆด้วยนะคะและคิดว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยอยากมีความมั่นคงมากขึ้นเกี่ยวกับการทำงานอาจจะอยากลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์มากขึ้นซึ่งมันจะไปได้สวยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเลยคืออะไรรู้ไหม งานเด่นคืองานออนไลน์งานสื่อสารนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าน่าจะเป็นตัวของชาวมังกรด้วยนะคะ ถ้าคุณเปิดและรับฟังเปิดใจตัวคุณเองรับฟังคนรอบข้างมากขึ้นจะดีมากนะ เพราะว่าคุณเองเป็นคนเก่งชาวมังกรส่วนใหญ่เนี่ยเก่งมากๆนะคะส้มเห็นไพ่ใบนี้ก็คือผู้หญิงเก่งนั่นแหละสเตรงแต่ถ้ามันกลับหัวขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองมากจนอยากให้คนอื่นมาคิดเหมือนกันกับคุณถ้าทำงานออฟฟิศเนี่ยถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นมันยากนะ มันอาจจะต้องมีการ balance กันในเรื่องของความคิดเห็น นะคะมีการพูดคุยกันมีการตกลงร่วมกันนะคะจะเอาความคิดของคุณคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่ามันอาจจะทำให้มีคนไม่พอใจคุณก็ได้นะคะเดวิลหัวกลับถ้ายิ่งเกิดว่าคุณเป็นลูกน้องด้วยเนี่ยนะคะหัวหน้าอาจจะไม่พอใจคุณที่คุณเก่งเกินไปก็ได้นะคะซึ่งในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างที่ส้มบอกแหละค่ะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีเนาะแต่อย่าเด่นเนาะเดี๋ยวจะเป็นภัยยิ่งถ้าเกิดทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยถ้าทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจสิ่งที่ต้องระวังคือการโดนโกงนะคะ ขึ้นไพ่มาแล้วนะ ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคทุกประเภทยังมือไม่ขึ้นนะคะในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะจะ ดีมากๆในเรื่องของต่างประเทศและงานออนไลน์แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่เหมาะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีอาจจะมีแบบเจ้านายเนาะที่ไม่ค่อยโอเคกับเราเพราะว่าบางทีเนี่ย เรามองไกลกว่าเขาเราเก่งนะคะเรามองข้ามช็อตไปแล้วนะคะในหลายๆเรื่องแต่ว่า เขาไม่พอใจเพราะว่าเราเก่งกว่าเขาแล้วองค์กรก็มันไม่ใช่องค์กรของเราเพราะฉะนั้นท่องไว้ว่าองค์กรไม่ใช่เป็นของเราแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของธุรกิจคุณสามารถ ที่จะออกไอเดียอะไร ต่างๆได้ดีมากๆนะคะ ระวังเงินรั่วนะคะเงินในเดือนนี้นะคะอาจจะมีหนี้เก่านะที่มาสร้างความกดดันให้คุณมันจำเป็นจะต้องจ่ายแล้วนะคะเดอะมูนหัวกลับนะคะมีความเครียดความกดดันจากตัวคุณเองอย่าไปเครียดนะคะหนี้มีก็จ่ายไปนะคะมันอาจจะเป็นหนี้เก่าที่ไม่บอกให้ใครได้รู้ก็ได้นะใบเนี้ยนะคะซึ่งคุณจะต้องจัดการและจัดการไปตามสเต็ปค่ะไม่ต้องเครียดนะคะแล้วก็ โอเคมันจะไม่มาแบบปุบปับฉับพลันในเรื่องของหนี้สินต่างๆบางทีเนี่ยการใช้จ่ายเงินของ ชาวมังกรในพฤษภาเนี่ยนะคะ คือคุณค่อนข้างที่จะรู้แหละว่าคุณต้องการที่จะจ่ายอะไรบางคนเนี่ย มีเรื่องที่จะต้องจ่ายเงินค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของบางทีอาจจะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าผ่อนอะไรหรือว่าจ่ายหนี้ค่อนข้างเยอะแต่เหมือนคุณรู้ตัวก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าคุณจะต้องจ่ายมัน นะคะมันไม่ได้มาแบบปุบปับฉับพลันเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดค่ะจ่ายไปตามสเต็ปประมาณนี้นะคะ โอเคมาดูกันในเรื่องของโชคลาภนะคะว่าจะมาจากทางไหนบ้าง จริงๆงานต่างประเทศงานสื่อสารนะคะ งานแบบที่ทำให้ผู้คนรับรู้ทางโซเชียลทางอะไรแบบนี้ดีมากๆเลยอ่ะ แต่สิ่งที่ส้มเห็นนะคะที่ดีมากๆเลยก็คือว่าชาวมังกรค่อนข้างที่จะระงับความใจร้อนได้ดีมากๆแหละค่อนข้างที่จะใจเย็นมากขึ้น นะคะ โชคลาภมาจากทางไหนบ้าง โชคลาภชาวมังกรนะคะอาจจะมาจากต้นไม้ก็ได้นะอาจจะมาจากต้นไม้นะคะหรือว่าเพศชายค่ะเพศชายอายุไม่มากเท่าไหร่ค่อนข้างขี้คิดมาก นะคะแล้วก็มาจากต้นไม้ด้วยนะ เหมือนที่คนไทยชอบไปขูดกันนะคะต้นไม้หรือว่า ที่ดินของคุณ ที่ดินที่แบบรกร้าง เลขที่ที่ดินของคุณที่แบบรกร้างว่างเปล่า ไม่ได้เข้าไปทำกิจกรรมอะไรแล้วนะคะ รวมถึงเลขที่บ้านของคุณเองด้วย นะคะ คู่ครองของคุณและเลขที่บ้านของคุณเองด้วยส้มเห็นไพ่10เหรียญค่ะ ชาวมังกร จริงๆส้มอยากให้ฟังตรงนี้มากกว่าเลขนำโชคด้วยซ้ำนะ ว่าโชคลาภจะมาจากทางไหนบ้างเราให้คุณซื้อตาม โชคลาภในที่นั้นๆนะคะ บ้านค่ะ บ้านและคู่ครองของคุณ ส้มเห็นไพ่10เหรียญงานนี้ต้องมาแน่ๆนะคะ เอามาดูตัวเลขกันเรื่องตัวเลขไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดือนหนึ่งส้มให้หนเดียวนะคะ จะไปซื้อแบบไหนก็ได้ เดี๋ยวนี้มีทั้งไทยทั้งลาว นะคะ ก็ดูกันเนาะ เดี๋ยวส้มให้สัก3ตัวนะคะ เลข2นะคะ เลข2เลข5ค่ะ เลข6และเลข9ค่ะ ส้มว่าน่าจะเลข9นะคะ ขออีกใบ เลข2ค่ะ เลข2เลข5เลข9นะคะ เลข2เลข5และเลข9ค่ะ <laughs> มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ว่าอาจจะเป็นในช่วงครึ่งเดือนไปแล้วหรือว่าปลายเดือนนะคะ ชาว มังกร งานเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะ ขอดูหน่อยค่ะ ระวังอาการปวดหัวนะคะ ออฟฟิศซินโดรมมานะคะ ปวดหลังทำงานอยู่กับที่เยอะเกินไปนะคะ ปวดหลังปวดไหล่ ปวดเอวนะคะ ระวังเลย ความเครียดต่างๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ขึ้นไพ่มาอีกแล้วนะคะ The Emperor ค่ะ หัวกลับด้วยนะคะ ระวังการมีปัญหากับหัวหน้างาน นะคะ ระวังให้มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณเก่ง บางทีคุณเก่งเกินหน้าเขาไปแล้ว แล้วคุณออกความคิดเห็นไปแล้ว ทำให้เขาอาจจะไม่พอใจนะคะ ที่คุณเก่งกว่าก็เป็นไปได้นะคะ แต่มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่อย่างที่บอกอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาหรือว่าที่ดินนะคะ ในช่วงปลายนะคะ ในช่วงปลายเดือน หลายๆคนมีสิทธิ์ที่จะเสียเงินค่อนข้างเยอะ เพื่อที่จะไปซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรใหญ่ๆ หรือว่าบางคนอาจจะได้เป็นมรดกเลยก็ได้ มันมีเกณฑ์โชคลาภมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับที่ดินของคุณ ดูกันให้ดีๆชาวมังกรส้มว่ามันดีมากๆเลยนะคะ โอเค งานที่เกี่ยวกับข้าราชการก็ดีนะคะKing of Swords นะคะ เป็นไพ่ราชาถือดาบนะคะ งานที่เกี่ยวกับข้าราชการทนายทหารตำรวจดีมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกชาวมังกรเป็นคนเก่งและตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวมากๆ งานที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เหมือนกัน ดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ลอง ตั้งอกตั้งใจนะคะในการที่จะทำงานแต่ว่าไพ่ใบนี้บางทีมันเหมือนกับคุณค่อนข้างตรงเป็นคนเป๊ะเป็นคนตรงนะคะทุกอย่าง มันอาจจะทำให้คนที่ทำงานกับคุณเครียดก็ได้เพราะฉะนั้นยืดหยุ่นบ้างคำเตือนสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือว่าคุณเก่งอยู่แล้วแต่ว่าให้คุณยืดหยุ่นบ้างค่ะบางทีบางคนสมองเขาไม่ทันคุณนะคะคุณอาจจะต้องช้ามาซอฟลงบ้างเพื่อให้การทำงานร่วมกับผู้อื่นมันดีมากยิ่งขึ้น นะคะจริงๆไพ่ค่อนข้างโอเคมากเลยเพียงแค่คุณไม่เครียดและไม่คิดมาก นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพจริงๆค่อนข้างโอเคนะคุณค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าระมัดระวังอาการที่แบบบางทีเครียดคิดไม่ออกมึนหัวต่างๆนะคะเสริมวิตามินหน่อยก็ดีเนาะในช่วงนี้หาวิตามินมาเสริมมาทานหน่อยนะคะ โอเคมาดูในเรื่องของ การป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะในเรื่องของงานเงินเดี๋ยวส้มขอเลือกไพ่มา3ใบด้วยไพ่ สีม่วง นี้นะคะไพ่ Oracle นะคะ ดูตรงนี้จะมีประโยชน์มากจริงๆนะคะ ไม่เครียดมากเกินไปนะแล้วก็ ช่วยในการทำให้ใจเราเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ Pregnancy The birth of a child brings great blessings to you and the world นะคะไพ่ใบนี้มาบอกชาวมังกรนะคะว่าจริงๆคุณน่าจะมีโครงการใหม่ที่อยากจะทำด้วยคุณมองโครงการใหม่ที่อยากจะทำหลายๆคนอาจจะมีเจ้าตัวน้อยนะคะในช่วงนี้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอะไรที่เกิดใหม่ในช่วงเดือนพฤษภาคมถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวมังกรทั้งสิ้นนะคะ Debt Paid Off ค่ะส้มคิดอยู่แล้วว่าไพ่ใบนี้ต้องออกมานะคะ The old weight and habit of debt is lifted from you and your life นะคะไพ่ใบนี้มาบอกว่า มันเกี่ยวกับการชำระหนี้ด้วยและการทำจิตใจคุณให้สูงขึ้นนะส้มตีความได้เป็น2แบบก็คือว่า คุณอย่าไปคิดลบคุณอย่าไปคิดเครียดนะคะตัวคุณเองด้วยนะที่อย่าลบนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของ The Devil หัวกลับขึ้นมานะคะคุณเองเช่นกันค่ะไม่ใช่แค่คนอื่นที่อาจจะคิดไม่ดีหรือว่าอะไรกับคุณแต่ว่าตัวคุณเองด้วยนะที่ต้องลบพลังงานลบออกไปและคิดบวกกับตัวคุณเองนะคะอีกอย่างในเรื่องของหนี้สินค่ะนะคุณจ่ายไปตามระเบียบนะคะอะไรที่คุณคิดว่ามันจะจวนตัวไกล่เกลี่ยและจ่ายมันไปตามสเต็ปนะคะและชีวิตคุณจะโล่งขึ้น <laughs> ชีวิตคุณจะโล่งขึ้นและดีขึ้นเลย นะคะ ก็ เป็นหนี้ใครไว้ก็จ่ายนะคะมันจะทำให้หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้จ่ายแล้วเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตคุณในเรื่องงานเงินมันดีขึ้นแล้วก็โฟลว์ราบรื่นมากขึ้นด้วยนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ Sun Your son is watched over and protected as he explores his world นะคะไพ่ใบนี้มาบอกชาวมังกรว่า จริงๆแล้วเนี่ย บางคนอาจจะทำธุรกิจนะคะในครอบครัวก็ได้นะคะ ลูกของคุณเวลามีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานบางทีลูกของคุณพี่ชายคุณพ่อของคุณสามารถช่วยคุณได้นะเพราะว่าคนพวกนี้บางทีเขาจะมีผู้ชายอะค่ะผู้ชายรอบข้างคุณเขาอาจจะมองการไกลอะไรได้ดีกว่าคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะอยากช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้แต่เขาไม่พูด นะคะ ขอคำปรึกษาจากเขาได้ลูกชายพี่ชายเพื่อนชายคุณพ่อนะคะนานาอาอาที่เป็นผู้ชายได้ทั้งนั้นนะคะลองปรึกษาดูนะคะก็ดูคนด้วยเนาะเอาที่ไว้ใจจริงๆนะคะแล้วก็ลองปรึกษาดูเพราะว่าคนพวกนี้เขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่าเรานะคะประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างส้มว่ามันค่อนข้างโอเคแล้วมีโชคลาภใหญ่เข้ามาด้วยในเดือนเนี้ยนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะส้มค่อนข้างเห็นความสดใสขอให้คุณเปิดใจนะคะพลังงานลบๆเอาออกไปให้หมดนะแล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับคุณนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ